ครับสวัสดีครับนี่เจอกันมาครับต่อตอนที่แล้วครับที่ทำล้อยาง ดักผึ้งนะครับตอนนี้ที่มาจะมาให้ดูว่าเวลาผึ้งเขามาอยู่แล้ว เขามาทำน้ำผึ้งทำรังแล้วเราจะได้รวงผึ้งเยอะขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวช่างมันต้องใส่ที่ ครอบกันก่อนนะครับ ที่ก็จะอยู่ที่บ้านนะตอนนี้ ก็จะมากินเนี่ย ตอมเกสรเงาะนะครับเงาะ ส้มเกสรดอก เงาะแล้วก็มะขามนะครับ ใกล้ๆนะครับ หรือมะม่วงแถวโน้นนะ เดี๋ยวไปดูนะครับ โอเคครับ ด้านหน้าจะเป็นตรงโน้นนะฮะ ผึ้งจะเข้าทางนี้นะครับมีไม้อยู่นะครับ มีเหมือนไม้คอนอยู่ ตรงนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวทำไมค่อยยกดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็น สอบปุ๋ยนะครับปุ๋ย จะค่อยๆยกดูนะครับ จะมีผึ้งบินมาอยู่ รอบนะครับ จะมีแสงไฟเดี๋ยวปิดไฟกัน ไม่แน่ใจเขาจะห่วงน้ำผึ้งหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้อง นี่นะครับ มันเยอะอยู่นะ อยู่ด้านล่างนะ ค่อยวาง เดี๋ยวก็ตกใจนะครับ ทีนี้ช่างแมวว่าจะย้ายอยู่นะครับเดี๋ยว ให้ทำกล่องไม้ย้ายอีกทีนะครับ มันน้ำผึ้งบางทีอาจกลัวจะได้น้อยนะครับ ให้ดูว่าเขาเวลาเรา ล่อมาอยู่เราก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ให้เขามาอยู่ก่อนแล้วก็จะทำกล่องไม้ใส่นะครับ ตอนนี้จะทำกล่องไม้ใส่อีกทีนะครับ ตอนนี้ก็คือใช้ ล้อยางรถนะครับ เป็น ที่เราไปเปิดเมื่อกี้ จะโผล่ออกมาแล้วผึ้งนะครับ ให้เห็นนะครับ นี่ผึ้งอยู่จริงนะครับ นี่เมื่อกี้ไปยก ก็เลยทำให้เขาออกมาตรงนี้นะครับ ก็คงจะต้องเอาน้ำผึ้งอีกทีนะครับ ต้องเตรียมถุงมืออะไรมาย้ายอะไรอีกทีนะครับ โอเค โอเคครับ ยังไงเราทำล่อผึ้งได้แล้ว แล้วก็ค่อยทำกล่องไม้ใส่อีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวก็ย้ายนางพญาหรือว่าอะไรยังไงอีกทีนะครับ ยังไงช่วยกดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ให้ช่วยเพิ่มผลผลิตนะครับ ในไร่ในสวนในนาเรานะครับ ผสมเกสรช่วยผสมเกสรให้ ต้นไม้ ผลหมากรากไม้นะต่างๆ ฝากกันครับ